สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราขอนำเสนอเห็ดใหม่ที่เราไม่เคยเจอแล้วเราอยากเจอมาก ตื่นเต้นมากใช่ไหม
ดีใจ
ดีใจมากๆ นี่ค่ะเดี๋ยวดูค่ะดูค่ะ อยู่ตรงนี้ เต้นเต้นเต้นมันคือเห็ด beefsteak อันนี้เราไม่เคยเจอเลยนี่คือครั้งแรกที่เราเจอนะ
โอ้ ยน่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วมันน่าจะ
น่ารักลองจับดูสิ
ยังจะโตได้อีกด้วยนะมันมี 3ดอกเห็นไหมเห็นดอกเล็กๆไหม
ลองจับดูสิ
beefsteak นี่มีลักษณะเป็นยังไง
ลองจับดูไหม ก็เวลาผ่าเขาออกมาแล้วลักษณะเขาจะเหมือนเนื้อสเต็กอ่ะ เหมือนเลยลักษณะยังไงเหมือนยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วส่วนใหญ่เขาบอกเขาจะกินกันกินสดนะกินกับสลัด ไม่เคยกินสักที
หรอ กูกล้ากินไหมกินสดด้วยแล้วถ้าคุกล่ะถ้าเอาไปทำอาหารได้ไหม
มันก็มีคนคุกก็แล้วแต่เราอะนะแล้วแต่เราอะ
หรอแต่เขาบอกเวลาหั่นมาแล้วมันจะเหมือนเนื้อสดสดใช่ไหมเหมือนเนื้อสเต็กสดสดอ่ะ
เหมือนเนื้อสเต็กใช่ ใช่ สีสวยจังเลยอะสีสวยมากๆเลยอะ
อุ้ย อันนี้คือเราเดินแบบสำรวจเห็ดไมตะเกะนะแล้วเราก็เจอโดยบังเอิญ
ขอบคุณที่มาให้เจอนะขอลองนะ
อุ้ย สวยมาก
ขอลอง
อยากจะตัดเลยรอไม่ไหวทีเดียว
ตายแล้วตายแล้วน่ารักจังเลย
แต่จะ
เขาเป็นกำมะหยี่นะผิวเขาเป็นกำมะหยี่เลยอะผิวข้างบนเขาอะ
เอาดอกเล็กให้มันเหลือไว้ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนมันมี3ดอกแล้วยังมี
เห็นไหมว่าเขาเหมือนเนื้อสเต็ก
เล็กๆอยู่ไหนสิ
ลักษณะเขาเหมือนเนื้อสเต็กเวลาเราตัดเขาเนี่ยลักษณะเหมือนตัดเนื้อมันจะเป็นลายเหมือนตัดเนื้อ
เหรอ
เขาถึงได้เรียกว่าเป็น beefsteak ไง
โอเคก็
โอ้โห
อีเล็กๆตรงนั้นเอาแวะปล่อยมันแวะ
น่ารักมาก
เป็นไงกลิ่นเป็นไง
กลิ่นเขาก็คือเห็ดธรรมดาแหละ
เหรอ
แต่ว่าลักษณะเขาน่ะ มันเหมือนสเต็กโอ้ตายแล้วดีใจจังเลย
โอ้โห โอเคตรงนั้นนิดนึงแล้วปล่อยเขาแวะ
finally
ให้เขาโต
ลองจับดูไหม
เหรอ
นุ่ม
นิ่มๆหยุ่นๆนะ เหมือนลิ้นอะเหมือน
เหมือนลิ้นวัวเลย
ลิ้นวัวลิ้นหมู แต่ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้แบบว่าเอาไปผ่าดูนะเดี๋ยวเราไปผ่าดูกันที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวลองไปสไลด์ดูกันที่บ้านเนาะ แต่ว่าเย็นๆนิ่มๆล่ะเย็นๆโอเคถือว่าเป็นการเจอกัน ของเห็ดนี้ครั้งแรกโอเคป่ะเดินมาตรงนี้อีกต้นหนึ่งใกล้ๆกันไม่ไกลจากกันมาก
ครั้งแรก
เจออีก เหมือนจะเป็นแบบหลายดอกนะอีกกอนึงนะ เห็ด beefsteak
สีสวยเนาะสีสวยมากเลยอะสีสวยอะ
หรือว่าเห็ดเนื้อวัว เนื้อสเต็กไหมเห็ด
เนื้อสเต็ก
เนื้อสเต็ก แต่มันเหมือนลิ้นวัวนะ
จับก็เหมือน
อันนี้ยังเล็กๆอยู่นะ เล็กกว่าเมื่อกี้เยอะ
อ๋อ
เนี่ยเล็กนิดเดียว
แน่นๆเลย แน่นๆเลย
เดี๋ยวเรารอเขาอีกสัก
ดูข้างล่างมันเป็นชั้นๆ
2-3 วันไหมเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ เนาะ
ข้างล่าง
ดู น่ารักมากเลย
สีสวยๆ
อันนี้ข้างบนติดใกล้ๆกันก็กำลังจะเกิดอีกเล็กๆ จิ๋วๆ นี่แดงๆอ่ะนั่นๆเหมือนคนเอาหมากฝรั่งแดงๆแปะไว้ <laughs> เออ
ใช่แล้วแปะเอาไว้ใช่ไหม
เล็กๆ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันค่อยมาดูใหม่
ให้ดูใกล้ๆนะสีสวย
โอ้โห นี่ กะซูมให้ชนตาคนดูกันไปเลย
เอาให้กลิ่นออกไปกับโทรศัพท์เลย
<laughs>
ข้างล่างเตรียมตัวจะขึ้นน่ารักชะมัดย่าง
สวยเนาะ
โอเคเรารอให้เขาโต
เดี๋ยวรอให้เขาโตนิดนึง
จะมาอัปเดตใหม่
2-3 วันนะ เดี๋ยวมาอัปเดต แต่เราก็ นะ เก็บไปแล้ว1อัน อันนี้รอไปก่อน โอเค อันนี้3วันผ่านไป เรากลับมาดู เห็ด beefsteak ของเรากันว่ามันใหญ่ขึ้นไหม โอ้มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ วันนี้มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ดูสิ นี่ ไอ้ล่างชั้น
วันนั้นถ้าขนาดอุ๊ย
ล่าง
<laughs> น้ำ
อุ้ยเลือดออกเลือดออก
โอ้ยเลือดออก <laughs>
อุ้ย
เลือดออก อุ๊ย
อุ้ย เลือดออกแฮะ
ดูความ
เฮ้ย เหมือนเลือดเลยอะ
เหมือนผิวหนังคนเลยนะเป็นแผลเลือดออก
มันเป็นแผลเหรอ อะไรไปเกี่ยวมัน
เหมือนเลือดไหม
เหมือนเลือดมากน่ากลัวมาก
เหมือนเลือดมากเลย
โอ้ย
ไหนล่ะ
นี่ผ่านไป3วันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
ดูข้างใต้เขาสิดูข้างใต้เขา
ดูดิ ไอ้ลิ้นข้างล่างนี่ไงยังใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
ตัวนี้เราจะตัดเขาแล้วนะ
ไหนดูสิอีหมากฝรั่งข้างบนนั้นใหญ่ๆขึ้นไหมอะ
ก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
ที่อยู่ข้างบนนี้ก็ยังใหญ่ขึ้นเยอะเลย เลือดออกเหมือนกัน
มีเลือดออกเหมือนกัน
เนอะ อุ้ยก็ใหญ่ขึ้นเยอะนะ มาเดี๋ยวเรามา ดูไอ้ข้างล่างนี่กันดีกว่า
ดูข้างล่างเขาสิ
อุ้ย3วัน เดี๋ยวนี้เราจะตัดเขาไปเลยอ่ะ
ข้างบนกันเนาะ
เราจะตัดเขาไปเลยค่ะจะลอง ดูซิว่าเป็นไง เหมือนลิ้นวัวเนาะ อุ้ยไหนดูสิ ไหนขอดูหน่อยสิ เหมือนลิ้นอะ มันเหมือนลิ้นวัวเนาะ แต่ไม่ได้ทำอะไรอีกอะ
ตัดเขาออกมาดูทีละนิดไง
เลือดติดมือเลยไหมเนี่ย ดูข้างล่าง นี่ดูข้างล่าง
เราข้างล่างไปเลยไหม
ก็ไม่เป็นไรไอ้ลิ้นเล็กๆปล่อยเขาไว้ก็ได้ นี่ดูสิ น่ากลัวมาก <laughs> แต่ว่ามันกินได้อะนะ เห็ดพันธุ์นี้เขาบอกไม่มีพิษ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเอาไปลองสไลด์ดูว่ามันเป็นยังไงเอากล่องมาใส่ โอเค วันนี้อุตส่าห์เตรียมกล่องมาใส่อย่างดีเลยนี่
เราจ้องมาหลายวันแล้วใช่ไหม
นี่นี่นี่ดูใช่ใช่
plan มาหลายวันแล้วรอเขาโต
น่ากลัวมากไปเดี๋ยวเราลองดู ได้ไปหนึ่งลิ้น ตรงนี้ก็ปล่อยเขาเติบโต
หายาก
นี่ ตรงนี้เราปล่อยให้เขาเติบโตไป อยู่ข้างบนด้วยปล่อยเติบโตกันไป โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไป ทดลองดูซิว่าเป็นยังไง อันนี้คือเห็ด beefsteak ที่เราเก็บมาเมื่อวานนี้ นี่รูปร่างเป็นอย่างนี้
หามานานนะ หาเห็ดมา3 ปี อยากจะเจอไอ้ตัวเนี้ยยังไม่เคยเจอเลย ดีใจมาก ดีใจ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเขาทำไมเขาถึงเรียกว่า
มาก
beefsteak ว่าข้างในเขามันเหมือนเนื้อสเต็กหรือว่ายังไงลองหั่น
ๆ หั่นนะ
โอเค
หั่นเลยนะ
หั่นแล้วกันหนึ่งชิ้นปึ๊บ โอ้โห
นี่
นี่นี่นี่เหมือนเนื้อเลย
ทำไมเขาถึงเรียกว่า beef steak
เหมือนเนื้อสัตว์เนื้อวัวนี่เนาะ นี่นี่นี่ดู
texture เขาก็เหมือนพวกลิ้นวัวเหมือนอะไรนะ ดูสิเขาค่อยๆ turn เนี่ยมันเหมือนเราหั่นเนื้อที่มันติดมันเยอะๆอะ
เดี๋ยวเราจะมาหั่นชิมกัน นี่ดูสิมีเลือดออกข้างล่างนี้ด้วยนะเหมือนเนื้อไม่มีผิดเลยเหมือนเป๊ะ เราก็จะมาลองทดลองชิมกัน อันนี้ก็จะเป็นการชิมครั้งแรกนะไม่เคยชิมเห็ดนี้ทีนะ โอ้เหมือนเนื้อมากเลยอะเหมือนพวกปลาซูชิเหมือนอะไรพวกนี้เหมือนกันเนาะ <laughs> ลองดู รสชาติไม่เหมือนเห็ดนะออกเปรี้ยวๆนิดๆแต่มันมีความสดไงมันมีเหมือนแบบความเฟรชอะถ้าเราเอาไปกินกับสลัดพวกนี้แล้วเราก็ใส่น้ำสลัดนะ หลายๆอย่างเหมือนแบบผักหลายๆชนิดแล้วท่าทางจะ work อยู่นะ
มีกลิ่นเห็ดไหม
ไม่มีเลย ไม่มีแต่ดมเนี่ยได้กลิ่นเห็ดแต่เวลากินไม่มีกลิ่นเห็ด บอกไม่ถูกแต่
ไม่เหมือนเห็ดเลย
ไม่เหมือนเห็ดเปรี้ยวๆนิดๆก็คือ
เหมือนกินใบมะขามอ่อนอะไรอย่างนั้นไหม
ไม่เปรี้ยวขนาดใบมะขามอ่อนนะ ก็ คิดว่าถ้ากินกับสลัดอ่ะ น่าจะโอเค
อื
เพราะว่าเห็ดพันธุ์นี้เขาบอกว่ากินดิบ ต้องเหมือนแบบต้องกินดิบอะ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเอาไปผัดหรือไปผ่านความร้อนแล้วมันจะเป็นยังไงอะนะเราก็ไม่เคยอะนะ
เนื้อมัน firm ไหม
เนื้อ firm มาก เนื้อ firm มากๆอะ
เหมือนกินพวกอาหารทะเลไหม
โอเค ไม่เหมือน บอกไม่ถูกบอกไม่ถูกบอกไม่ถูกมันเปรี้ยวหน่อยๆ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
อืม
ก็ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มีเลือดออกมาด้วย อืม